สวัสดีครับลูกค้ามาครับพี่น้อง มีวันนี้มีเมนูเด็ดสุดแซ่บอยู่แล้วครับพี่น้อง ไก่น้อยพี่น้องไก่น้อยไปดักมากครับ ไปดักหนูได้ไก่น้อยมากครับ เลยสิมาแกงอ่อมครับพี่น้อง สับคั่วเรียบร้อยแล้วครับผมไก่น้อยเฮา นี่ก็จะมีใส่ ผักไส้ครับพี่น้องคือเขียวงามเลยแล้วก็ มะเขือมะเขือครับมะเขือเปราะ นี่กะเพราครับพี่น้องกะเพราปลูกเองครับ พริกสดลูกโดดครับพี่น้อง ข่าใบมะกรูดตะไคร้ครับพี่น้อง น้ำปลาชูรสแค่นี้ครับแล้วก็ใบกุเลือด พริกสด หอมกระเทียมครับแล้วก็ข้าวคั่วขาดไม่ได้ครับแล้วก็ น้ำปลาร้าครับพี่น้องรับรองแซ่บมากปลาร้ามีเจ้าของสมัยนอนใต้ยมยมยำอยู่ บริตามครับพี่น้อง ตำเครื่องก่อนรับรองแซ่บมากครับผมแกงอ่อมไก่น้อยครับสูตรลูกมะขามหวานครับพี่น้องรับรองจวดแท้ มาครับพี่น้องได้เวลาสโลว์แล้ว ไก่น้อยไอ้ห่อ ใส่หม้อไปเลย พริกแกงครับตำเองครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแค่นั้นแหละครับพี่น้องไม่ยัง ร่วนให้เข้ากันครับเดี๋ยวร่วนแล้วครับพี่น้องรอติดตามครับ ครับผมร่วนใช้ไฟร้อนๆแล้ว ร่วนให้มันสุกกันครับ ให้น้ำข้าวมันออก ใส่มะเขือลงไปเลยครับ มันจะได้สุกพร้อมกัน เอามะเขือมันสุกยาก ร่วนให้มันหอมพริกแกงนะครับพี่น้อง รวนไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ยท้ายมือเดียวครับพี่น้อง หมอกระดกกระเดกกระดกกระเดกอยู่ ขออนุญาตร่วนแป๊บๆก่อนครับพี่น้องให้น้ำข้าวมันออกให้มันห้อนนะครับค่อยปรุงครับพี่น้องรอติดตามครับ รับรองแซ่บมาก ครับผมพี่น้องกินเตะแล้วน้ำล้างโคกครับ ใส่ลงไปเลย ทีนี้เราก็รอครับพี่น้องรอ รอมันหอมๆครับ รอมันเดือดครับพี่น้องคอยใส่ผักแล้วก็ปรุงครับพี่น้องรอติดตามครับ ครับผมในเวลาปรุงแล้ว ใส่ปลาแดกหน่อยก่อน ปลาแดกครับพี่น้องปลาแดก ผงนัวครับ ใส่หลายสับหลายใส่หน่อยใส่หน่อยพี่น้อง น้ำปลาครับ ไม่ได้ใส่เกี๊ยวไม่ใส่น้ำปลาหลายง่ายครับเกี๊ยวมัน พอครับพี่น้อง ขาดไม่ได้ครับพี่น้องข้าวคั่ว ใส่หมดเลยหอมครับพี่น้องนัว นี่ก็ใช้ผักครับผม ผักเข้าที่เตรียมไว้ครับผักอีเลือด ไส้ครับมะระหรือว่ามะระขี้นกครับ กะเพราครับลูกโดด ใส่เลย ตัวนี้สุกง่ายครับ คนครับพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้องรอติดตามเลย ลองแซ่บมาก แกงอ่อมไก่น้อยครับโอ้ของเขาขวายพี่น้องเอ้ย ที่แซ่บตัว เสร็จเรียบร้อยพี่น้องพร้อมเสิร์ฟครับผมรอติดตามครับ มาครับพี่น้อง ถ้วยพร้อม จานพร้อม เสิร์ฟครับพี่น้อง หอมพี่น้อง เน้นผักพี่น้องแกงอ่อม แกงอ่อมต้องผักให้หลายครับพี่น้องมันสิแซ่บ ครับผมหน้าตามันครับแกงอ่อมไก่น้อยครับพี่น้อง ใส่ผักไส้ใส่ผักอีเลือดใส่ผักโดดครับพี่น้องโอ้แซ่บหอมครับพี่น้อง กินแล้วครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ครับมากินในเบื้องดอก กลืนน้ำลายน้ำเลยครับพี่น้องหิวแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับกด subscribe ครับช่องลูกมะขามครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้จดจวดครับก็แล้วพี่น้อง